สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบหมูสุกนะคะ ช่วงนี้ป๊อกก็จะลงลาบลาบ <laughs> บ่อยหน่อยนะคะ ไปเฝ้าแม่ค้าเลยนะคะ เมนูเมนูไหนป๊อปปี้ถ่ายไว้หมดนะคะ พี่ๆทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป๊อปปี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาก็บีบมะนาวไปแล้วนะคะ บีบมะนาว ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะอืมใส่อีกหอมแขกหอมแขกแดงค่ะ นี่ค่ะ คนโคเลงโคเลงโคเลงนะคะ นี่โคเลงโคเลงโคเลงแล้วนะคะ ชิมดูชิมดูแซ่บระบอนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ นี่ลูกค้ากินที่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ลาบหมูสุกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟนะคะ ที่แวะมาชมนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ร้านส้มตำหน้าหมู่บ้านป๊อปปี้นี่เองค่ะ ใคร